เขาไอเตี้ย
เพิ่นว่าเขาอีเตี้ยเด้จ้ะแต่ว่ามันบ่เตี้ยกระโดดลงนี่ก็ท่วมหัวอยู่
ถ้าบ้านมีความสุขไหม
มีความสุขอะเนาะมาชาร์จแบตถามว่าอยากมาอยู่บ้านบ่ก็อยากมา
อืม ชาร์จแบตนะ อืม
แต่ถามอีกทางว่าถ้ามาอยู่แล้ว มีเงินใช้บ่บ่
อืม
มันก็เป็นของคู่กันเนาะพี่น้องบ่มีเงินใช้ก็อยู่บ่ได้ผู้ใดว่าเงินบ่สำคัญเงินมันก็สำคัญ
นี่ครับข่าวเย็นนี้ครับ
เขายายวัน เขายายงามเลยเหรอเขางามโอ้ยลมจ้อยโอ้ยหมอกบกตัวนี้ตายเลยนะพอเห็นแต่เขาหักหน่อไม้หน่อไม้ข้อยก็ได้หักข้อยก็ได้ข้อยบ่ได้หักกับพี่น้องเพราะเสียมสับบ่มีเวลา
นี่
เวลาไม่พอ มาแบบเร่งด่วน
มาส่งพี่นะ
ส่งพี่เซฟก็กลับจ้า
พี่มาจากไหน
พี่มาจากอิสราเอลสิบเจ็ดปีพี่น้องเอ้ยข้อยได้ยินข่าวว่านายจ้างเป็นจะสร้างอยู่เลยเนาะหมดประโยชน์กับเฮาแล้วคนเสียผาเฮาถิ่มไว้นี่แหมคันแม่นอยู่ประเทศไทยก็สิย่างไปตบหัวเคลียร์อยู่เฮ็ดกับอ้ายข้อยพาโพดซุ่มอยู่ปุ่นเด้อพี่น้องสิบอกให้ฟังว่าตอนนี้น่ะเขายึดพาสปอร์ตไว้แล้วคนไทยน่ะบ่ได้มาบ่แม่นว่าเขาบ่อยากมาเด้อเขาอยากมาอยู่
แล้วเขายึดพาสปอร์ตไว้
เขายึดแล้ว เขาโทรมาว่างั้น
เขาโทรมาบอกบันเนี่ย
เขาโทรมาบอกไอ้คนที่ว่าอยู่อุดรแหมที่เราเราไปส่งมานำกันแหม
เนี่ย
อ้ายมันบอกว่าให้ไปเอาของ
อืม
ขนเสื้อผ้ากูลงมาในสู่เทิงเครื่องเสียงพอเขาสิขึ้นไปยังรองผู้จัดการนั่นล่ะ
อืม
มันขนเสื้อผ้า มันขนเสื้อผ้าอ้ายลงมาถิ่มหมดฮะไผโอ้ยดักดัก
ก็ประเมินราคา
หน่อไม้บ้านเด้อเดี๋ยวมันหน่อไม้ป่าหน่อไม้บ้านมันหน่อไม้ป่าอยู่เฮียนนังสายเอามากระจับหน่อไม้เบิ่งนะอ้าว
แถมแถมมีรายการนะ
แถมมันเนาะ เออหน่อไม้อะ
เอออันนี้เอาไปหมดอันโคตรหน่อไม้เลย
บ๊ายบายบ๊ายบายปีใหม่พอกัน
นาที่เอาหอดหักมันเนาะ
นี่มะเขียบ
ทำไมก็ได้
หน่อไม้
ที่เด็ดบักกอก